ครีมไม่คิดว่าตัวเองจะวิ่งเร็วได้อะค่ะ คือไม่คิดว่าตัวเองจะวิ่งมาราธอนได้ด้วย แต่รู้สึกว่าเราเห็น ผู้หญิงที่แบบตัวเล็กๆอะ เก่งๆ วิ่งเก่ง สวยๆอะ อันนี้คือแรงบันดาลใจของครีม เป็นแรงบันดาลใจให้ครีมกลับมาซ้อมจริงจัง เริ่มจากครีมอยากจะพักผ่อนก็ มาสวนรถไฟ แล้วก็ครีมก็รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราวิ่งไประยะแบบ นิดเดียวอะเราเหนื่อยมากเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมคนอื่นเขาวิ่งกันต่อเนื่องต่อเนื่องได้ โดยที่ไม่เหนื่อย ใช่ มันคือทำให้ครีมอยากรู้ เริ่มซ้อมเนี่ย เริ่มแรก 3 เดือนน่ะครีม jog ทุกวันเลย jog เบาๆ เหมือน jog ลดน้ำหนักไปด้วยในตัวค่ะ พอเริ่ม รู้สึกว่าอยากทำความเร็วครีมก็เริ่ม ลงคอร์ต interval พอเรารู้สึกว่าเราซ้อมทุกวันทุกวันน่ะ ร่างกายเรามันแข็งแรงขึ้น จากระยะ 500 เมตรที่เราวิ่งไม่ได้อะค่ะ เราก็วิ่งได้เป็นกิโลเลยนะ ครีม ตารางการซ้อมเนี่ยมันจะมีวันนึงที่เป็นลงคอร์ต interval เนี่ยค่ะ มันจะเป็นวันที่แบบทรมานมาก เจ็บปวดมากแบบจะตายอ่ะ คือถ้าเราผ่านจุดนั้นไปได้อ่ะ เราก็ชนะ ทุกอย่างแล้วอะคือมันจะทำให้เราคือความเร็วเขาเรียกว่า up level อ่ะ มันเหมือนแบบถ้าเราผ่านวันนั้นไปได้อ่ะ มันเหมือนเรา up level ไปอีกขั้นหนึ่ง มันอยู่ที่ว่าเรายอมรับตรงนั้นได้ไหมว่าเราจะทรมานมากๆ ก็ทำได้ ทำได้จริงๆ ครีมเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้ ก็เคล็ดลับของครีมนะคะ ก่อนวิ่งเนี่ยครีมจะเน้นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อค่ะ การ warm up กล้ามเนื้อ การกระตุ้นกล้ามเนื้อค่ะ เพื่อทำให้เรามีประสิทธิภาพในการซ้อมมากขึ้นค่ะ การ weight เนี่ยสำคัญมาก คือวันหนึ่งเนี่ยครีมจะ squat 100 ครั้ง เช้า 50 เย็น 50 เนี่ยค่ะ ส่วนวันพักค่ะ สำคัญมาก คือวันพักเนี่ยเราจะต้องให้ร่างกายเราผ่อนคลาย กล้ามเนื้อให้มากที่สุดค่ะ ครีมอาจจะมีตัวช่วยของครีมค่ะ ครีมจะใช้ น้ำมัน แล้วก็นวดในจุดที่รู้สึกว่าตึงให้เขาสบายที่สุดเนี่ยค่ะ คือวันพักของครีมค่ะ เยอะมากนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะครีม รักสวยรักงามมาก แดดนี่คือแบบ ไม่กล้าโดนแดดเลย กลัวตัวดำ กลัวเหนื่อย กลัวเหงื่อออก แต่ตอนเนี้ย มันเปลี่ยนไปเลยค่ะ <laughs> แบบว่า รู้สึกว่า เรามีคุณค่าอะไรสักอย่างอะค่ะ ตรงเนี้ย ตอนนี้ครีมรู้สึกภูมิใจตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าเรามีคุณค่ามากเลย